สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊อย่างงามเลยนะคะ นี่แตกกอแตกหนอแตกพุ่มสวยงามมากเลยค่ะแตกยอดก็เก่งนะคะเพื่อนๆ พุ่มใหญ่กอใหญ่เลยละจ้า ใบสวยลายสวยเลยใช่ไหมคะนี่ลายกระดูกชัดเจนเลยค่ะ ลักษณะใบนะคะก็สวยงามมากเลยจ้าใบหนามากเลยค่ะนี่ท้องใบสีม่วงเข้มเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ แตกพุ่มสวยมากเลยค่ะ มาดูตัวผู้ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆนี่ลายกระดูกชัดเจนเลยค่ะ ใบใหญ่ใบสวยเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงมากเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงนะคะสูตรอ่อนโยนค่ะสูตรนี้นะคะใช้ได้เรื่อยๆเลยค่ะ มาค่ะมาดูวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะ ว่ามีอุปกรณ์และวิธีทำอะไรกันบ้างตามป้าตุ๊ไปดูเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์และวิธีทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กับป้าตุ๊กันนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นี่เลยมีแค่สองอย่างนี้เลยค่ะน้ำซาวข้าวค่ะวันนี้นะคะป้าตุ๊ใช้น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะในน้ำซาวข้าวนี้ก็จะมีสารอาหารมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีค่ะทำให้ลำต้นเขาแข็งแรงสีสวยค่ะเร่งสีให้สีเขียวสวยนะคะเพื่อนๆ อีกอย่างจ้านี่เลยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะมีวิตามิน บี หก บี สิบสอง นะคะช่วยระเบิดรากก้านใบแข็งแรงรากชอนชัยหาอาหารได้ดีค่ะเพื่อนๆ ใบสวยสีสวยลำต้นใหญ่นะคะ มาดูวิธีทำกันเลยจ้า วิธีทำของป้าตุ๊นะคะนี่น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะ ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังของเราหนึ่งฝาจ้า วันนี้นะคะป้าตุ๊จะนำไปรดน้องแก้วสารพัดนึกค่ะ สูตรนี้นะคะ สามารถลดได้บ่อยตามต้องการเลยนะคะ แต่สำหรับน้องแก้วสารพัดนึกนี่ประมาณสามวันค่อยลดครั้งนะคะเพื่อนๆ ใส่บัวไปรดเลยจ้า ไปกันค่ะ ตามป้าตุ๊ไปรดกันเลยค่ะ ตามป้าตุ๊มาเลยค่ะ เราจะนำมาลดน้องแก้วสารพัดนึกนะคะ นี่จะทำให้ลำต้นน้องเขาแข็งแรงมากเลยนะคะ ใบสวยใบตั้งใบสดชื่นเลยล่ะค่ะ ลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของเราลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลยจ้ะ เพื่อนๆจ๋า เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ น้องแก้วสารพัดนึกนี่ เราควรรดน้ำประมาณสามวันต่อครั้งจ้า แสงแดดก็น้องเขาชอบแสงแดดรำไรนะคะ ลายสวยมากๆเลยค่ะ สูตรอ่อนโยนสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆจะได้น้องแก้วสารพัดนึกที่สวยงามเหมือนของป้าตุ๊เลยจ้า ต้นนี้กำลังออกดอกเลยนะคะเพื่อนๆ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ หามาปลูกกันค่ะ ปลูกไม่ยากนะคะ ลดลงไปเลยจ้า ต้นน้องเขาสูงเร็วมากเลยนะคะ นี่ต้นตั้งใบสดชื่นค่ะ ไม่มีเหี่ยวไม่มีล้มเลยนะคะ ลองทำดูกันค่ะ จ้า คลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าตุ๊ Channel จ้า